တန်တန်လေလာမလာတောင်းကြီးတောင်းတွေ့ခဲ့ပါလား။ဘာစိကကကမလာမဆိုးလေ။မာနော။ဒီရယ်နော်။ဒီရယ်နော်။

เดเดียวมาทักเลยมาเยอะแยะเลยฮ่า่าน่่า่า้อะูนเืาเยนะคะวนี้ค่ะร้อยเดียวเลยนะคะแม่จ๋าพ่อจ๋าพีป้าน้าหาค่ะรอยเดียวลูกมาเขินมาเลยกไม่เกถ่ายรูปกับลูกเสาธุค่ะ ต่อยอดต่อุปนะคะบริธนาบุญสาธุค่ะอ่าคะ่ะใส่ในฝัาเลยแม่จ๋าอ่ะร้อยเยอแล้วก็ต่อไปที่พัจ๋ารเลยจ้ะ

chưa được hắn nha mày, tío. Là, Để đi nha, sasha, nha, sasha, nha, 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 rồi. Ừ. nha, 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 nha,

Ô bà chơi, chơi mẹ đấy chịu đặt. Ô bà chơi mẹ đấy chịu đặt. Ô bà chơi mẹ đấy. Ô bà Hello. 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 Để Hello. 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 cherry Hello. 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 cái này Hello. เอออะไรคุณอาหารจ้าจ้าจ้าเชอรี่จ้าเชอรี่ดีเชอรี่ดีวันจ้ามะกอูคุณอาหารก่อนนะพราพระมาหาถั่วบุรุษว่ะมันบัลรี่ชิมได้นะคะลูกค้าพระมหาถัหวบุรุษวามีให้ชิมนะคะแม่ค้ามีแนะนำนะคะลูกค้าทั้งหมด

哎呦！哎呀，花灯嘛，花灯的，花灯的。好棒